ขณะเดียวกันนะคะไปดูเขียงหมูที่ขอนแก่นหน่อย ที่ขอนแก่นนะคะก็อยากจะให้รัฐนั้นคุมราคาเนื้อหมูด่วนๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าแพงมากๆนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ170 บาทค่ะ ไปที่ตลาดสดเทศบาล1ที่เทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยตอนนี้ราคาจำหน่ายเนื้อหมูสดหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นสันคอหมูอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องเอาไปประกอบอาหารนะคะมีการปรับราคาสูงขึ้นจากเดิมเป็นอย่างมากอย่างหมูสันในเนี่ยจากเดิมกิโลกรัมละ150 บาทตอนนี้ปรับเป็น170 บาทแล้วนะคะหมูเนื้อแดงเนี่ยจากเดิมกิโลกรัมละ150 บาทก็ปรับราคาใหม่เป็น170 บาทส่วนหมูหน้าฟาร์มปรับราคาสูงขึ้นจากเดิม70 บาทค่ะแล้วก็มาเป็น85 บาทภายในระยะเวลา1เดือนซึ่งถือว่าเป็นการปรับราคาขึ้นเร็วแล้วก็แพงที่สุดในรอบ10 ปีเลยนะ มีคุณคนึงนิดนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ปัจจัยหลักที่อาจทำให้หมูราคาแพงก็เกิดจากหลังปลดล็อกโควิดนั่นเองก็คือการที่สามารถส่งหมูออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาหมูเลี้ยงเนี่ยอาจจะตายเยอะทำให้จำนวนประชากรหมูมันลดลงก็เป็นปัญหาเดิมๆพอหมูเป็นตัวน้อยลงฟาร์มก็ปรับราคาขึ้นแต่ว่าครั้งนี้ราคาเนี่ยเรียกว่าขยับขึ้นเร็วกว่าปกติเพราะว่าหลังจากปลดล็อกโควิดราคาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ